ยินดีต้อนรับสู่บ้านหมอเบิร์ท The Living Room สาระความรู้สบายๆ เพื่อให้คุณเป็นคนที่แข็งแรงทั้งกายและใจ และนี่คือ Podcast Special Edition สี่ ตอนพิเศษเรื่อง Social Dilemma เราจะมาพูดคุยสนุกๆกันถึงประโยชน์และผลกระทบต่อสุขภาพจิตจากโซเชียลมีเดีย แต่ก่อนจะไปรับฟังคอนเทนต์ดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจบ้านหมอเบิร์ทในทุกๆช่องทาง รวมถึง podcast ทั้ง Apple แล้วก็ Spotify แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหมอเบิร์ท The Living Room สาระความรู้สบายๆ เพื่อให้คุณเป็นคนที่แข็งแรงทั้งทางกายและทางใจครับ และเทปในวันนี้คือ Podcast Special Edition ตอนพิเศษเรื่อง Social Dilemma อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราพี่เบิร์ทครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยเย
สวัสดีค่ะ
้ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ Social Media เอ่อเราไม่ได้พูดถึงเรื่อง addiction เราพูดถึงสัญญาณเตือนใช่ไหมครับพี่เบิร์ทว่า
ใช่ค่ะเราพูดถึงเทอม Social Network Sites นะคะแล้วก็มีการพูดถึง
อ่า
excessive use คือ
การใช้ที่มากเกินไป
อ่าและอาจจะกลายเป็นผลกระทบกับสุขภาพด้วย
ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังไปพิจารณาตัวเองว่าอย่างไรบ้าง สำหรับตัวผมเองเริ่มตระหนักแล้วครับว่าเออมันเริ่มมีปัญหาเหมือนกันเนาะนะฮะอ้าวทีนี้ในเทปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของในกรณีถ้าเกิดมันซีเรียสมากขึ้นเรื่อยๆเราเริ่มไปคิดพิจารณาดูแล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะเข้าข่าย addiction หรือเปล่าเราเสพติดหรือเปล่าเราจะจัดการกับมันยังไงต่อไปอ่ะแต่ทีนี้นิดนึงครับคือตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นจิตแพทย์ที่ดูแลเรื่องของ substance หรือเรื่องของสารเสพติดเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยฮะมันมันเทียบกันได้ไหมครับกับคนคนหนึ่งที่ติดสารเหล้าอ่ะอาจจะติดยาโคเคนติดสารเสพติดต่างๆกับโซเชียลมีเดียซึ่งจริงมันดูเหมือนไม่มีตัวตนน่ะ
ใช
ทีนี้เราเรามันมันอธิบายได้ยังไงบ้างครับพี่เบิร์ต
่ อันที่จริงเนี่ยแหละค่ะทำให้พวกเราไม่ไม่ได้ตระหนักมาเป็นสิบปีนะคะว่าไอ้โซเชียลมีเดียต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตเราจำได้ไหมคะสมัยที่พวกเราโอ้โหมีอีเมลครั้งแรกมีคอมพิวเตอร์สมัยนั้นแบบโน้ตบุ๊กแพงแพงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แพงอ่า
iPhone โอ้โหโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องแรกเนี่ยตอนนั้นมันเหมือนแบบว่าโอ้โหแบบเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกอะ
อืม
แล้วพวกเราก็ชื่นชมยินดีกับคนที่แบบออกมาโวยวายว่าเฮ้ยมันอาจจะเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาล้าหลัง
อ่า
แต่ณวันนี้ทุกคนเห็นตรงกันว่ามันไม่ได้มีแต่ด้านดีนะอินเทอร์เน็ตเองก็เป็นบ่อเกิดความเสี่ยงมากมายเหมือนกัน
ครับ
มีนักวิจัยมากมายเลยพยายามศึกษาแล้วพบว่าเอ๊ะพฤติกรรมคนที่ช้อปปิ้งออนไลน์ใช้โซเชียลมีเดียอ่านไลน์ Facebook หรือว่าดู YouTube เนี่ยมันเข้าข่ายเหมือน addiction เลย เขาก็เลยเริ่มที่จะตั้งนิยามขึ้นมาว่าหรือมันอาจจะเป็น Social Network Addiction
อืม
นะคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็มีการพยายามทำความเข้าใจ คือนักจิตวิทยา นักมนุษยวิทยา หรือนักสังคมเนี่ย เอ่อ เขาก็มีความพยายามที่จะทำความเข้าใจกับพฤติกรรมเหล่านี้ว่า เอ๊ะ ทำไมคนถึงติด
อืม
เวลาบอกว่าติดเนี่ยมันคือติดอะไร ติดโทรศัพท์หรือเปล่า
นั่นสิ อา
หรือว่าติดเทคโนโลยี เพราะว่าพอมัน
อา
launch รุ่นใหม่
อา
เบอร์ใหม่ สีใหม่ มี โอ้โห กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยทำไมมัน
เราต้องไปต่อคิว
ทันที
อา
มันติดเทคโนโลยีหรือเปล่าสุดท้ายนี่นะคะ
ครับ
ก็พบว่าไม่น่าจะใช่
อืม
อันนี้มันเป็นแค่มีเดียม หรือว่าเป็นตัวสื่อเป็นเครื่องมือเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็มีหลายการวิจัยที่สรุปว่ามันน่าจะเป็นการติด information คือข้อมูลข่าวสาร
อา
คือเหมือนแบบว่าตก ตกข่าวไม่ได้ ต้องรู้ทุกเรื่อง ต้องติดตามอยู่ตลอดเวลา จำได้ไหมคะ ตอนที่เราช่วงโควิดฮิตแรกๆอ่ะ
อืม
เราต้องแบบว่าอัปเดตทุกๆหนึ่งชั่วโมงว่ามีผู้ติดเชื้อแล้วกี่ราย
อา หนึ่งคน สอง คน ทุกชั่วโมงเราต้องเช็กตลอดอา
<laughs> คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ information overload
ครับ
หรือสองเนี่ยเขาก็พบว่าหรือเป็นการติดเรื่องของ relationship
อืม
คือมันน่าแปลกมากเลยเพราะว่าคนกลุ่มเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะ relationship คือความสัมพันธ์แบบต่อหน้าแฟนกันหรือเพื่อนฝูงเนี่ยอาจจะยับเยิน
อืม
อาจจะแตกหักกันไปเลย แต่ว่าเขาไปเสพติดไอ้ความสัมพันธ์ใน social social network ก็เลยมีคำพยายามอธิบายนะคะว่าเอ่อหรือมันเป็น good feelings คือมันเป็นความรู้สึกที่เราตื่นเต้นพอเวลาเราโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนกดไลค์หรือเราเราอาจจะรายงานตัวนิดนึงว่าเราไปเช็คอินที่ภูกระดึง เราไปกินข้าวร้านนี้ คนเข้ามามี positive comments คือเข้ามาเอ้ยชมนู่นนี่นั่นภาพสวยจัง
อืม
เอ้ยวันนี้หน้าตาเด็กๆทำผมที่ไหนร้านอะไรอันเนี้ยมันเป็นเหมือน
ครับ อา
immediate positive response ที่ชื่นใจอะ
อา
อารมณ์แบบว่ากำลังเซ็งๆอยู่ แต่พอโพสต์อะไรไป โอ้โห มีคนมากดไลค์เพียบ
อา ซึ่ง ซึ่งไอ้เจ้าสิ่งเหล่าเนี้ยครับพี่เบิร์ทครับ ฟัง ฟังดูเหมือนมันเป็นสิ่งที่เรามโนขึ้นเองในหัวทั้งนั้นเลยนะ
อ่า
ใช่ไหมว่ามันไม่ได้มีแอลกอฮอล์ที่เรากินเข้าไป
อืม
มันไม่ได้มีโคเคน มันไม่ได้มียาบ้า
ไม่เข้าสู่กระแสเลือด
ไม่ ไม่ได้มีอะไรเลย มันเป็นสิ่งที่เรารับรู้ แล้วก็เราก็มโนของเราเองว่า เออ ฉันรู้สึกดี มีคนมาทักฉัน
ใช
มีค่นมากดไลค์ให้กับรูปฉัน
อืม
มีข้อมูลข่าวสารที่ฉันรู้ โอ้ ฉันเป็นคนที่รู้เยอะมาก ฉันไปคุยกับเพื่อนนี่ฉันรู้หมด ดาราคนไหนเลิกกับใคร คบกับใคร
<laughs>
มันอยู่ในหัวมโนเองทั้งหมดเลย
เอ๊ะรู้สึกทำไมนึกถึงคุณหมอจตุพัฒน์ก็ไม่รู้ <laughs> หนึ่งในสมาชิกบ้านหมอเบิร์ทนะคะ
เดี๋ยวจะมาเทปต่อๆไป
<laughs> ซึ่งเราเราแซวกันเสมอว่าหมอจอมเนี่ยเป็นเจ้ากรมข่าวสาร
เขารู้ทุกเรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรนะการเมืองดารงดาราใครเลิกกับใครใครเป็นชู้กับใครจตุพัฒน์รู้หมดเลยนะ
อา รู้หมดเลย <chuckles>
<laughs> ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นไม่ไม่รู้จริงไม่จริงนะคะ เรายังอยู่ในในขั้นตอนที่การวิจัยกำลังมากมายมหาศาลเยอะขึ้น
อา ครับ เรื่องพวกนี้จริงๆ ถ้าจะทำวิจัยนี่จริงๆ อันมองในฐานะคนที่ทำวิจัยมาก่อน ยากมากเลยนะครับ มันจับต้องยากจังเลยนะ
ใช่ แล้วจะว่าไปเนี่ยไม่ว่าจะวิจัยออกมาโมเดลไหนนะคะ ถูกหมดแหละเพราะว่าคนล้านคนที่ใช้เนี่ยก็คงไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า อืม
แต่งานวิจัยที่สำคัญที่ต้องเอามาพูดในวันนี้เนี่ยนะคะ ตีพิมพ์ สองพันสิบสี่ นะคะ Journal of Adolescent Health งานวิจัยเนี้ยเขาทำการศึกษาว่ามีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียตัวเลขน่าตกใจมากเลย
อืม
ถ้าเกิน สอง ชั่วโมง
ต่อ
นะคะ ต่อวัน
ต่อวัน
ถ้าเกิน สอง ชั่วโมง ถือได้ว่าอันเนี้ยเป็น
โอ้ยเกินทุกวัน
in- <laughs> internalizing problems และสามารถที่จะกระทบกับ
<laughs>
academic performance ก็คือศักยภาพการเรียน
ครับ
คือการศึกษาเนี้ยต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเขาทำในในวัยรุ่น
อ่า อ่า
แล้วก็ใน หก ประเทศยุโรปนะคะ มีอะไรบ้าง มีกรีซ สเปน โปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ โรมาเนีย ไอซ์แลนด์
ครับ
แล้วก็ population ใหญ่เหมือนกันนะ หมื่นกว่าคน
อืม
แล้วพบว่าถ้าเกิดว่าคำตอบคือคุณใช้โซเชียลมีเดียเกิน สอง ชั่วโมงหรือไม่ yes ปั๊บเนี่ย พบว่าพวกเนี้ย performance การเรียนอาจจะอาจจะอาจจะแย่นะคะ
ครับ
อืม แล้วก็การวิจัยสุดท้ายที่อยากเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นการศึกษาในประเทศเบลเยียม ก็ population ใหญ่เหมือนกันนะคะ หนึ่งพัน คน
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าสนใจ เขาไปดูผลกระทบ เขาพบว่าในจำนวนคนที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะคะ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีลักษณะแบบนี้ คุณผู้ชมลองเช็คตัวเองไปด้วยนะคะ พวกเนี้ยมักจะอารมณ์แปรปรวน
อ่า
อ่า บางทีก็เหวี่ยงเหวี่ยงวินวีน เออ แบบเรื่องไม่เป็นเรื่องก็หงุดหงิด เรื่องเล็กน้อยเล่นซะใหญ่อะไรเงี้ยนะ มาเบอร์สิบประมาณนั้น อันที่สอง agreeableness คือพวกเนี้ยมักจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับใคร ขวางโลก
อืม
มีใครเขาว่ายังไงก็มักจะขัด มักจะขวางนะคะ consciousness บางทีก็คือเพราะอันนี้เข้าใจได้ เพราะก็อยู่แต่กับมือถือ
ครับ
อยู่กับอะไรก็ตาม เขาก็อาจจะไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็พวกนี้การสามารถที่จะควบคุมตัวเองก็น้อย self esteem ไม่ค่อยดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เหมือนกับหลายการวิจัยก่อนหน้านี้เลย ก็คือมักจะพบว่ากลุ่มนี้ซึมเศร้า และรู้สึกโดดเดี่ยว
อืม
ใช้คำว่า loneliness กับ depression
ซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่ใช้ Social Media กันเยอะๆมากๆใช่ไหมครับก็มีแนวโน้มมีลักษณะที่อาจจะดังกล่าวต่อไปเนี้ยที่ที่พูดไป
ใช่ค่ะ ใช่ คือสิ่งสำคัญของนักวิจัยอะค่ะ เขาพยายามจะทำการศึกษาให้เห็นภาพกว้างๆ
อืม
ว่าอาการเหล่านี้ไม่ได้เป็นความบังเอิญนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าในชีวิตเรา เราบอกว่าเฮ้ย เราตอบได้ทุกข้อเลยว่าเราใช้ ไลน์ ใช้ Facebook ใช้อะไรต่ออะไรเนี่ย ลองสังเกตซิว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ เพราะมันอาจจะกลายเป็น criteria เกณฑ์ในการวินิจฉัยโรคก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยฟังแล้วเนี่ยเราควรจะไป
อืม
checklist ว่าเราใช่หรือเปล่า
อืม
นะคะ ทีนี้เราคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ย เอ่อ คนที่จะ มีภาวะ excessive use คือใช้เยอะไปหรือถึงขั้น addiction คือติดแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มักจะไม่รู้ตัว
อืม
สิ่งสำคัญเนี่ยเราควรจะพยายามรณรงค์ให้ทุกคนตระหนักว่า เฮ้ย โซเชียลมีเดียมันมีอันตรายนะ วันนี้เราสองคนก็ตอกย้ำว่า เฮ้ย อันตรายเนี่ยมันถึงขั้นรุนแรงได้นะ
อืม
มันมีการกระทบกับชีวิต ความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน ความรับผิดชอบ
อืม
คือชีวิตคนคนหนึ่งสามารถพังทลายได้อะ คิดง่ายๆมันเทียบเท่ากับสารเสพติดที่เรากลัวโคเคน
ครับ
เรากลัวการติดเหล้า เรากลัวการที่ติดพนันติดเกม
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงเช่นกัน
ประเด็นตรงนี้เนี่ยผมว่ามันจะ tricky มันจะมีความยากมากกว่าเหล้าบุหรี่ละ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันมันไม่ได้ผิดกฎหมายมันถูกกฎหมาย
มันถูกกฎหมายเอ
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากๆ
อ เข้าถึง
ถ้าถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยครับ ปัจจุบันเนี้ยบางบ้านไม่มีทีวีด้วยซ้ำเพราะว่าเราเสพข่าวจากมือถือจากอุปกรณ์แท็บเล็ตอะไรต่างๆ
ใช่
แต่บางบ้านก็ไม่สนใจทีวีไม่มีวิทยุกันด้วยซ้ำ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันอาจจะเป็นเรื่องยากแล้วแหละว่าเราจะเราจะจัดการกับมันยังไง
อืม
เราจะ tone down เราจะลดปริมาณการใช้ยังไง
จริงค่ะแล้วอย่างที่อยากจะแนะนำเนี่ยนะคะ คิดว่ามันควรเป็นความร่วมแรงร่วมใจกันกับทั้งครอบครัว
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งคุณพ่อคุณแม่ที่ตอนนี้อาจจะยังมีลูกเล็กๆเนี่ยนะคะ
อืม
ใน Digital Detoxification เนี่ยเขาได้พูดถึงคำแนะนำสำหรับครอบครัวด้วยนะคะ เช่นการที่คุณพ่อแม่อาจจะต้องพากันเซตกติกาในบ้านว่า โอเค บ้านเรานะ Dinner time เวลาอาหารเย็นไม่มีโทรศัพท์
อืม อืม
หรือสมมุติว่าถ้าจำเป็นต้องมีเนี่ยอาจจะทำให้มันน้อยที่สุด ให้มันมีช่วงเวลาที่ไม่จำเป็นต้องมี
ครับ
นะคะ หรืออาจจะต้องแบนการที่ใช้โทรศัพท์เมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าทุ่มแล้วนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสอบไม่ใช่เหรอ
อืม
อันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ต้องตระหนักว่าเรามี มีสิทธิ์ที่จะ เอ่อ จำกัดการเข้าถึงการใช้
อืม
เอ่อ โทรศัพท์หรือโซเชียลมีเดียกับลูกนะคะ
ในขณะเดียวกันพ่อแม่ก็ต้องลดการใช้ไปด้วยนะครับ
ถูกต้อง คุณพ่อแม่เองก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย
อา
ไม่ใช่แบบลูกก็จะแบบ อ้าว แล้วทำไมทีคุณยายล่ะ
อา
ดูซีรีส์จีนตลอดเลย
เออ ใช่ไหม เราก็ต้องตอบให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะห้ามเขา เด็กใช้เนี่ย ตัวเราเองก็ต้องไม่ได้ใช้ให้เขาเห็น
จริงค่ะ
ครับ
คือไม่ได้บอกว่าให้เราไม่ใช้ แต่ที่หมอตะพูดเนี่ยใช่เลย อย่าใช้ให้เขาเห็น
อา
ใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อเด็กเนี่ยจริงๆนักวิจัยกลุ่มนี้นะคะ
ครับ
เขารายงานว่าไม่ควรจะให้มีโทรศัพท์ถ้าอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี โอ้โห ดูแล้วประเทศเราสายไปหรือเปล่าเนี่ย
เอาง่าย ๆ ไปตามร้านอาหารเนี่ย มี เวลามีเด็กเล็ก ๆ นั่งอยู่ในโต๊ะอาหารเนี่ยครับ ปัจจุบันเนี้ยวิธีการที่จะทำให้เด็กเงียบได้คือเอาโทรศัพท์ให้แล้วเด็กเงียบ
อา
แล้วเด็กตัวนิดหนึ่งเนี่ย
โอ้โห
อา
จริงๆอ่ะหลายคนอยู่ปหนึ่งนี่มีโทรศัพท์ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิ
อาจจะแบบรุ่นที่แพงกว่าของหมอด้วย
อา คงจะต้องปรับกัน
<laughs> ใช่แล้วก็มีทริคที่น่ารักน่ารักนะคะ
นะครับ
เขาบอกว่า จะให้แบบว่ามีโทรศัพท์อยู่แล้วบอกไม่ให้ใช้เนี่ย เด็กอาจจะแบบว่าลงแดงเหมือนกันนะแต่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้โดยพยายามที่จะแบบครีเอทีฟค่ะ
ครับ ครับ
พาลูกไปว่ายน้ำ ไปเล่นกีฬา outdoor แบบไปตีตีแบด
ครับ
เทนนิส ฟุตบอล
อา
หรือเล่นเปียโนที่มือมันจะแบบว่ามาเช็คโทรศัพท์ไม่ได้
มือไม่ว่าง
หรือหรือเขาแนะนำว่าอาจจะนู่นเลยค่ะ ไปปีนเขากันเลย เอาแบบชนิดที่ไม่ต้องมีสัญญาณ
อา
หรือว่าพักเผอิญที่พักแบบที่นี่มันลดราคาหนึ่งแถมหนึ่งอะลูก ไม่มี Wi-Fi
<chuckles> อัน อันนี้สวนทางกับความเป็นจริงนะ เพราะว่าผมจำได้มันมีโฆษณาอยู่ค่ายบริษัท
อ่า
เอ่อ โทรศัพท์อันหนึ่งที่บอกว่าเราตั้งเสาใหม่ทุก หนึ่ง ชั่วโมง
ใช่
<chuckles> อัน อันนี้จะทำยากมาก <chuckles> ยากมากเลย
อันนี้ผิด อันนี้คุณพ่อต้องแบบว่านู่นเลยพาลูกไปเรียนดำน้ำเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
เออใต้น้ำนะครับ
คือสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับได้ได้ทำให้พิสูจน์ให้ลูกได้ตระหนักว่าเห็นไหมลูก ชีวิตที่ปราศจากสกรีนเนี่ยนะ ไม่ได้ต้องมีโทรศัพท์อยู่กับเรา เราก็มีความสุขได้อันนี้เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ากับเด็กๆมากนะคะ
ครับ
แล้วหลายๆครั้งเนี่ย จริงๆจิตแพทย์ของเราเนี่ย เวลาเราทำงานกับคนไข้กลุ่มเนี้ย เรายึดโทรศัพท์เขาจริงๆ
อืม
แล้วมันมันใช้เวลานิดนึง มันอาจจะโอ้โหเผชิญการปะทะกันในช่วงแรก แต่สักพักหนึ่งทุกคนจะตระหนักว่า เออเฮ้ยมันดีขึ้นแฮะ
อืม
เราได้มีเวลาที่แบบเราเรียกว่ามี quality of time ได้นั่งคุยกัน
ครับ
ได้ถามสารทุกข์สุขดิบ เราสามารถที่จะลุกขึ้นมา create กิจกรรมอะไรต่ออะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยี
ครับ
บางทีเนี่ยนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะหาได้ที่บ้านก็ได้
อืม
การที่มันเป็นกิจกรรมเป็นความสุขความเอ่อเอ่อการใช้ครอบครัวเข้ามาเป็นเครื่องมือให้ให้ได้ประสบการณ์ที่ดีๆอันเนี้ยบางทีมันจะทำให้เขาคิดได้เองว่า เอ้ย เขาไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์ตลอดเวลาก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วนั่นนั่นคือสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับ คือไม่ได้ เอ่อ สิ่งที่เราพูดกัน สอง เทปละ เกี่ยวกับเรื่องของ Social Media กับ Mental Health หรือสุขภาพใจของเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เรา เราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะบอกหรอกว่า Social Media เป็นสิ่งชั่วร้าย แล้วก็
อ่า เราไม่ได้โจมต
เราต้องห้าม
ี
อ่า มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะมันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตและเทรนด์ในอนาคตเนี่ย มันคงจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์เรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการเราคงจะต้องการแค่ให้ทุกคนตระหนักว่า ดีกรีในการใช้เนี่ยมันคงจะต้องลดลงสักหน่อยละ
ใช่ค่ะ
นะ
ใช้ได้แต่อย่าติดกับดัก
อืม
คือต้องยอมรับกับท่านผู้ฟังว่าเราสองคนก็เป็นแฟนคลับ Shopee Lazada อะไรเหมือนกันเนาะ
อ่า เราก็เราก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ
ใช่ แต่ว่าเราใช้เท่าที่เราจำเป็น แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราชักจะเยอะและให้รู้ตัว
อืม
หรือคนรอบข้างเตือนฟังเขานิดนึง แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยๆกันทำให้มันดีขึ้นได้ค่ะ
ครับ โอเค ต้องขอบคุณพี่เบิร์ตมากเลยนะครับทีนี้คุณผู้ฟังครับผม
ค่ะ
สัปดาห์หน้า Social Dilemma ตอนพิเศษของเรายังมีอยู่ครับ และในสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของผลกระทบของโซเชียลมีเดียกับความรัก
โอ้โห อันนี้พลาดไม่ได้นะคะ
พลาดไม่ได้นะครับ พลาดไม่ได้
<laughs>
เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกัน ก่อนจะลาจากไปสัปดาห์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจบ้านหมอเบิร์ทในทุกช่องทางนะครับ รวมถึงพอดแคสต์ทั้ง Apple แล้วก็ Spotify ด้วย พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ